สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเคยใหญ่น้องบัว Channel นะครับ วันนี้ก็พาทุกคนทุกท่านนะครับ พี่น้องนะครับมาดูแกะนะครับผม เห็นไหมครับ แกะครับผม อยู่กับดินเลยนะครับ นี่ ดูเขามองเราสิครับ วันนี้ก็จะมาคัดแกะนะครับ คิดเอ่อจะมาเขียนเบอร์หูนะครับ แล้วก็คัดไว้ขายนะครับผม ตัวละ ห้าสิบกิโลขึ้นนะครับ จะคัดไปขายนะครับ ดูครับเขางงๆครับ ดูเขางงๆนะครับ เขางงๆนะครับว่าเราถ่ายหรือทำอะไรนะครับ ดูหน้าตางงนะครับ โอ้ยงงๆนะครับ นี่คือตัวเมียนะครับผม นี่คือแกะตัวเมียครับ ใกล้จะหมดคอกแล้วครับผม วันนั้นก็ขายไปหกร้อยนะครับ เป็นแกะตัวเล็ก อันนี้ก็จะเป็นแกะแม่พันธุ์นะครับนี่ ก็จะได้เป็นแม่พันธุ์แล้ว ได้หลายเดือนแล้วหกเจ็ดเดือนนะครับ เขาเริ่มจะมาดูเรานะครับ สนใจเราแล้วนะครับ เอ๊ะเขาทำอะไรกันนะครับ เราทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาจะมาสนใจเรานะครับ ครับ ดูหน้างงๆนะครับ ดูครับ ดูหน้างงๆครับ งงอะไรครับ งงอะไรครับ ฮะ งงเหรอ เออ งงว่ะ เออ เอามองกันไปมองกันมานะครับ ดูสิครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ พี่น้องครับ เขางงอะไรกันครับ เขางงอะไรกันเนี่ย ส่วนคอกก็จะเป็นคอกเหล็กนะครับ นี่ ทำง่ายๆเลยนะครับ มีแค่เหล็กกั้นนะครับผม ถ้าเป็นกรงสามารถเลือกได้เลยนะครับ ถอนออกได้นะครับ ดูอะไรกันอ่ะ